สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปอาบน้ำไปโรงเรียน แต่ก่อนไปอาบน้ำเราก็ จะมา สอนวิธีการทำอาหารเช้า ซึ่งยากมาก ก็แค่ เตรียม อันนี้แล้วแต่นะคะว่าใครจะ เอาไปกินที่โรงเรียน กินในรถ หรือว่ากินที่บ้าน แต่ว่าเขาเอาไปกินในรถ นี้ เป็น Tupperware นะคะ ของ Lock and Lock มันจะกันน้ำได้ดีเลย เพราะว่าน้ำมันจะไม่หลุดออก เราก็แค่ เลือกคอนเฟกรสใดรสหนึ่งมา ง่ายไม่ยากมากค่ะ แล้วเราก็ตัด แล้วก็ ยากมากค่ะ มันเป็นที่แบบ อุ้ย ใช่ไหม มันจะช่วยบำรุงสมองสำหรับคนโง่ ได้ดี แล้วเราก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิม เราจะใช้เป็นตัวนี้ แล้วก็เลือกนมรสอะไรก็ได้ที่เราชอบมาหนึ่งรส ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหวานหอม เห็นไหม เห็นปะ เพราะว่ากินนมจืดแล้วเลี่ยน ก็เปิดฝา เราก็ถึงขั้นตอนที่ยากมากค่ะ เทลงไป นี่ โอ้โห ไม่พอไม่พอ นมนี่ต้องเย็นๆเลยนะ จะอร่อยมาก เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ตี 5:30แล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย